สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบนะครับเป็นระบบหอพักนักศึกษานะครับหรือว่าหอพักคนทั่วไปนะโดยระบบนี้ก็จะเป็นการเก็บ บิลนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าหอค่าเน็ตค่าอื่นๆค่าต่างๆนะครับโดยที่ระบบนี้จะมี option พิเศษก็คือการหาร ค่า ใช้จ่ายในการจ่ายค่าหอพักในรายเดือนนะครับ แล้วก็ให้ คนที่อยู่ในหอพักเนี่ยที่หารเรียบร้อยเนี่ยให้มาจ่ายนะครับแล้วก็ระบุได้ด้วยครับว่าคนเนี่ยที่อยู่ในหอเนี่ยจ่ายหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยแอดมินก็เข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นประเภทห้องพักครับเราอาจจะเพิ่มประเภทห้องพักไปได้เรื่อยๆครับสมมติว่าห้องพักนะครับ อาจจะเป็นห้องแอร์ นะครับ สมมติว่าห้องแอร์ 4 คนอย่างนี้ครับ เริ่มต้นที่ 5,500 อยู่ได้ กี่คนครับ 4 คน รายละเอียดมีหรือเปล่าครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับก็กดบันทึก นี่ครับ อาจจะเขียนไว้อีกครับว่า ห้องแอร์ 3 คน พัดลม 8 4 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมแก้ไขนะครับ จาก 55,000 เป็น 5,500 นะครับก็สามารถกดแก้ไขได้นะครับ ก็จะเห็นเลยว่ายังไม่มีจำนวนห้องอยู่ข้างในครับ ต่อมาเรามาจัดการห้องพักครับ ตอนนี้ยังไม่มีห้องพักเลยนะครับ สมมติว่าเราเพิ่มห้องพักใหม่ครับหมายเลขห้องเช่นห้อง A001 ห้องเนี่ยคือห้อง แอร์ 4 คนเลยนะครับอยู่ชั้น 1 อาคาร 1นะครับเราบันทึก เห็นไหมตอนนี้ยังว่างอยู่ครับพักได้ทั้งหมด 4 คน นะครับต่อมาเราเพิ่มห้องอีกครับ เช่น A002 เป็นห้องแอร์ ต่อไปครับก็อาจจะใส่ว่าชั้น 1 อาคาร 1เนี่ยครับใส่เข้าไป นะครับตอนนี้มี 2 ห้องแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นผู้เข้าพัก เราก็ใส่ผู้เข้าพักไปครับ เช่นเราเลือกห้องสมมติว่าห้องแอร์ 2 คนนะครับอยู่ได้ 2 คน นะครับอันนี้ก็คือใส่คนแรกเข้าไปนะครับ ชื่อนาย A นะครับ สมมติเป็นหอพักนักศึกษาจะใส่นักศึกษาหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือ รองรับมาให้เฉยๆใส่เบอร์โทรหรือเปล่านะครับ สมมติว่าใส่ไปนะครับแล้วก็บันทึก ต่อไปเราก็เพิ่มอีกคนหนึ่ง นะครับ เพิ่มคนที่2เข้าไปนาย B นะครับ กดเพิ่มเข้าไป เห็นไหมครับว่าตอนนี้อยู่2คนแล้วนะครับพอเราจะกดเพิ่มมันเพิ่มไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเต็มแล้ว สมมติว่ามีการ ย้ายออก นี่ครับย้ายออกแบบออกนะครับก็กดออก นะครับก็จะถูกย้ายออกแล้วก็สามารถทำอะไรครับ เพิ่ม นะครับเพิ่มเข้าไปได้ สมมติว่าเป็นนาย D แทน นะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อมาเนี่ยอันนี้เกี่ยวกับคนเข้าพักนะครับ ตอนนี้เราไปที่จัดการหอพักเนี่ย ก็จะเห็นแล้วครับว่าห้อง A002 เนี่ยมีคนอยู่แล้ว2คนเต็ม นะครับมีคนเข้าพักแล้วก็สามารถดูได้ครับว่า ใครอยู่ในห้องนี้นะครับก็จะมีนาย D กับนาย B นะครับอยู่ ต่อมาเนี่ยไปดูหน่วยน้ำไฟนะครับ เราก็จะมีค่าน้ำค่าไฟ นะครับว่าหน่วยละกี่บาทนะครับก็สามารถกดแก้ไขได้นะครับ แต่ก็ควรแก้ไขก่อนที่เราจะประกาศ บอกลูกบ้านนะครับหรือถ้ามีเราการแก้ไขจริงเราก็ควรบอกลูกบ้านก่อนนะครับบอกในหอพักก่อนว่าเราจะปรับ นะครับ ควรทำบิลเดือนนั้นให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยไปปรับใช้ในเดือนใหม่ ต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ครับเช่นค่าขยะค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอื่นๆครับเวลาเราเพิ่มเราก็สามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้ครับ ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบแปรผันหรือเปล่าครับก็คือค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าคงที่ อย่างนี้ครับ สมมติว่าเรามีค่าซักผ้าด้วย แบบว่าค่าซักผ้าเดือนละพัน อย่างนี้ครับ ก็กดบันทึกไปว่ามันคือค่าคงที่ นะครับก็จะเห็นว่าจะมี ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อมามาคิดค่าเช่า นะคิดค่าเช่านะครับก็กดเปิดบิลใหม่ขึ้นมานะครับ เช่นห้องนี้ครับ A002 ครับ ว่าจดมิเตอร์น้ำมาแล้วใช้ไปหมด20หน่วย ไฟใช้ไปอีก20หน่วยนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นมีไหมไม่มีนะครับ นี้ก็คิดมาแล้วเห็นนะครับว่าจะเป็นทั้งหมด 5,410 บาท พอหารมาแล้วครับก็คือคนละ 2,705 บาท นี่เห็นไหมครับก็กดสร้างบิล เห็นไหมครับก็สร้างบิลใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเนี่ยก็จะมาชำระเงินครับ กดไปที่ชำระเงิน เห็นไหมครับก็จะถูกแบ่งนะครับเป็น2บิลนะครับ คนละครึ่ง นะครับก็จะเห็นว่าถ้านาย D หรือนาย B มาชำระก็กดบันทึกชำระเงินได้เลยก่อนที่จะมาชำระเงินครับเราสามารถมาตั้งใบเสร็จได้ครับว่า ใบเสร็จชำระเงินเราจะให้มันเป็นแบบไหนครับเช่นหัว ชื่อหอพักอะไรที่อยู่อะไรเบอร์โทรอะไร นี่ครับสามารถมาตั้งค่าใบเสร็จได้ สมมุติว่านาย B มาชำระเงินครับ มาชำระเงินเรียบร้อยแล้วกดบันทึกชำระเงินครับ เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดปริ้นใบเสร็จ นี่ครับก็สามารถปริ้นใบเสร็จได้ครับแบบ ใบเสร็จแบบสลิปแบบปริ้นร้อนนะครับปริ้นแบบบัตรความร้อน ปริ้นออกมาได้เลย ตรง ห้องพักนะครับตรงที่ค่าเช่านะครับ ก็จะเห็นว่า สถานะเนี่ยคือจ่ายไปแล้ว1คนนะครับขาดอีก1คน นะครับ ผม ใส่ชำระให้ครบ2คนนะครับ คนหนึ่งมันชำระเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมพอครบ2คนแล้วครับ ตรงคีย์ค่าเช่าเนี่ยก็จะขึ้นว่าจ่ายครบเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว ระบบนะครับ คีย์ค่าเช่าหอพักหรือครับหรือว่าเป็นคอนโดนะครับที่สามารถ มี option เสริมครับก็คือสามารถแบ่งจ่ายหารสำหรับคนที่มาพักสำหรับ อะไรครับมาจ่าย แบบมาจ่ายทีละคนต้องหาร2คนอย่างเงี้ยครับแบ่งจ่าย